ทุกคนนะคะก็ เออ เดี๋ยวแม่จะทำคลิปก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไลฟ์นะคะ เออเท่าที่ไปดู <coughs> ไปดูหลายๆช่อง อืม เท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ย ไม่มีคอนเทนต์ อ่า แต่มีความลับ เออ ไม่มีคอนเทนต์แต่มีความลับ หรือจะเอาให้ หรือจะให้เอาความลับมาเปิดเขาว่าอย่างนี้ อืม แล้วก็ ก็ต้องตามนั้น เชื่อว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์แล้วแหละ ก็ต้องเป็นของจริงเนาะ อ่า ส่วนที่ อ่า ใครไม่ได้ไปต่อ แต่ที่แน่ๆคือ เอฟ ซี เอฟ ซี ไปทัวร์ลง นะคะ ไปทัวร์ลงเจ้ อืม มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ในฐานะที่เป็นผู้บริหารต่อให้แกแบบมอบอำนาจให้กับทีม ผู้บริหารรุ่นต่อมาคือหมายความว่าให้คนที่แกแต่งแกแต่งตั้งขึ้นมา อ่าแต่มุมโดยรวมภาพรวมเขาก็ต้องมองไปที่เจ้อยู่แล้ว มันมันหนีไม่ได้ค่ะ อืม ต่อให้คุณตั้งใครขึ้นมา มันก็หนีไม่ได้ ใช่ไหมล่ะ อืมเพราะเราเป็นผู้ คือทุกคนภาพที่ทุกคนมองไปก็คือเห็นแต่เจ้แกใหญ่ที่สุดไง อืมหรือว่าเป็นประมุขหรือเป็นเจ้าสำนักจังสิไหมคะ อ่าถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเขาก็ต้องมองไปที่เจ้าสำนักอยู่แล้ว มันปฏิเสธไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วก็เท่าที่ไปฟังมาเนาะก็คือ ดื้อล่ะเออก็เหตุผลที่ไม่ได้ไปต่อบางคนก็ดื้อเว้าบ่ฟังจังสิไหมคะเอออาจจะแบบว่า อืม หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่า มีใครบางคนที่ เขา ให้แต่งตั้งให้แล้วล่ะ เป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจ แต่บางทีคนในองค์กรเนี่ย หรือทีมงานอาจจะไม่รู้ว่าใครที่มีอำนาจในการชี้เป็นชี้ตายอ่านะคะ แล้วก็แต่ทีนี้ก็คือบางที เหมือนที่แม่บอกอ่ะอ่า ทุกคนเนี่ยโอ้ยมองซ้ายมองขวา เจ้ไม่อยู่ไม่มีปัญหา แต่แก แต่แกมีคนดูแลแทนแกไง เออ คนดูแลก็ไม่พูดทีนี้ <laughs> คนดูแลนะคะ เพื่อนบ่เว้า อืม ก็ต้อง รู้นะคะว่าใคร <laughs> เพื่อนบ่ปากอะนะ เออ คิดว่าเพื่อนบ่มีอำนาจ นั่นแหละอำนาจสูงสุด อีกคนหนึ่ง อืม นะคะ ก็สรุปให้สำหรับคนที่ไม่ได้ไปต่อ เพราะว่าดื้อ เออบ่เว้าเว้าบ่ฟังเว้าบ่ฟัง เออ อาจจะไม่ดื่มไม่อะไร แต่บางทีก็เว้าบ่ฟังหรืออหยังกันแล้วไป คือบางทีมันดื้อมันมีกันทุกคนนั่นแหละอืม ร้อยพ่อพันแม่มาอยู่ด้วยกัน ใช่ไหมล่ะ อ่า เวลาดื้อ ก็ต้องโดน โดนตำหนิ โดนเตือน โดน ห้ามจังซี่แหมเออคันห้ามบ่ฟังมันก็ไปโตบ่ได้คือเพิ่นว่านั่นล่ะ คือสรุปให้คือดื้อ <laughs> เออเธอดื้อเธอก็ไม่ได้ไปต่อ ถ้าใครไม่ดื้อไปได้ เออ ก็เท่าที่ดูเหมือนลูกมานะเนาะมานะก็อยู่นี่ เออแต่มานะเขาก็ไม่ได้ดื้อนะ เท่าที่แม่ดู มานะไม่ดื้อเพราะว่า อาจจะมี เอฟ ซี เขาที่ช่วงนั้น เอฟ ซี เขาก็มามาด่ามาอะไร มาด่ามาโต้ตอบมาบูลลี่มาเล่นงานน้องอออยู่ช่วงหนึ่งเหมือนกันละ เอฟ ซี ของลูกมานะ แต่ทั้งหมดทั้งมวล นางก็ไม่ดื้อคือตัวตนของนางอะไม่ดื้อไงถ้าบ่ดื้อก็ไปต่อได้คือแบบว่าเชื่อฟัง อืมให้เฮ็ดหยังเราก็เฮ็ดเออเรา เรา คือเราพร้อมเขาพร้อมอ่ะ ทุกคนล่ะการทำงานมันต้องมีความพร้อม ถ้าคุณไม่พร้อมที่จะทำงานคุณก็ไปต่อไม่ได้ เพราะมันมันไม่ใช่งานส่วนตัวไง งานส่วนตัวเนี่ยเขาสิหยุดเมื่อใดก็ได้ว่าล่ะเหมือนแม่หญิงเนี่ยอยากไลฟ์ตอนไหนก็ขึ้น เพราะมันเป็นงานส่วนตัวของแม่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันก็ขึ้นอยู่กับ มันไม่ใช่ทัทีเดียว แม่ก็มีงานมีภารกิจ กลางคืนก็ต้องสวดมนต์ก่อนหาลังเทื่อกับวันธรรมดา อาจจะไม่ดูดวงส่วนตัวก็บ่ได้ขึ้นเร็วจังซี่แหมค่ะบางทีก็สวดมนต์แล้วก็คุยกันสัพเพเหระแน่หรือมีธุระคุยกันคนโน้นคนนี้โทรมาปรึกษามันก็มันก็บ่ว่างเออเพราะมันบ่ว่างก็ต้องรอเวลา อืม ก็ต้องเข้าใจนะคะ เพราะว่าคือแม่หญิงเนี่ยแม่หญิงก็ดื้อนะ เออกว่าจะนิ่ง กว่าจะนิ่ง กว่าจะเข้าใจโลกมากขึ้น ตัวเองก็ห้าสิบกว่าแล้วเออก็ไม่แปลกใจหรอกที่ไม่มีโอกาส ได้ไปเป็นหมอลำหมอลองนำเขาไปกับไปนำบ่ได้ดอกดื้อเป็นคนบ่ฟังไผแม่หญิงน่ะ รู้ตัวอยู่ เออเท่าชิมซื่อๆเนี่ย บทเรียนราคาแพงนะคะ เราต้อง เราต้องพร้อมที่จะทำงานอยู่เสมอและเราก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตน การที่เราเฮาอ่อนน้อมถ่อมตนเฮาเชื่อฟัง ทุกคนในวงนั่นแหละเขาเตือนมาก็ฟังฟังฟังไม่ใช่ว่า อันผู้ใดเตือนบ่ฟังฟังแต่เจเจเราบ่เว้าเดี๋ยวป่านนี้ อ่าเราบ่เว้าแต่เราให้ผู้อื่นเว้าแทน เรียบร้อยเลย ก็เปรี้ยงเข้าไปก็ตามนั้นก็ออกไป แต่ถามว่า คือพวกเขาก็อายุยังน้อยล่ะยี่สิบสิบกว่าอ่าก็ยัง ยังบ่นิ่งดอกเรื่องนิ่งนะอืมก็จะมีน้อยใจแน่อาจจะดื้อแน่ฟึดฟัดแน่คือ ยิ่งบางคนที่พ่อแม่เขาเลี้ยงมาแบบ ไข่ในหินแบบเนี้ยเออเลี้ยงมาแบบว่า โอ้ยลูกฉันอ่าเป็นเทวดาลูกฉันเป็นนางฟ้า เนี่ย คนที่เลี้ยงลูกแบบนี้มันอยู่กับสังคมยาก อ่า ถ้าเราอยากให้ลูกเราอยู่กับสังคมได้อย่างมั่นคง และร่วมงานกับผู้อื่นได้ เราไม่ต้องโอลูก มันไม่ต้องไปโอมัน เออ เด็ดขาดไปเลย เพราะว่าเวลาเราโอ เราจะอยู่โอลูกไปถึงวันไหนเราก็ต้องตายก่อนลูกอยู่แล้วอะ แล้วทีนี้พอ เขาติดนิสัยแล้วอะพ่อแม่เอาใจเขาโอเขา แต่คนอื่นไม่ใช่นะคะ อ่า คนอื่นเขาไม่มาโอลูกเราหรอกค่ะ เพราะนั้นเราอย่าโอเขา พ่อแม่รังแกฉันอีหยังกะเกรงใจลูกบ่กล้าว่าสิตนลูก อืม ทีนี้ เกิดเป็นเป็นนิสัยแบบติดตัวไปร่วมงานกับคนอื่นลำบาก อันนี้ก็เว้าฝากให้คิดเด้อพี่น้องเด้อเออ คือสรุปให้เลย ไม่มีคอนเทนต์ ของจริงจ้ะ อืม แต่ถามว่า คนที่ ไม่ได้ไปต่อเนี่ย เขาสามารถไปขึ้นวงอื่นได้ไหมอุ้ยไปได้สบายค่ะ เพราะว่าพวกเขาก็มีประสบการณ์หน้าตาดี อืม หน้าตาดี ประสบการณ์และก็การทำงานที่ผ่านมา ถ้าสมมุติว่าพวกเขาใจร้อนหรือว่าเพิ่นดื้อเนี่ย แม่ก็เชื่อว่าพวกเขาก็พร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ว่าถ้าสมมติว่าไปเสียงอีสานนี่แม่ก็ว่าดีนะ <laughs> เสียงอีสานนี่เพราะว่ามีการลงทุนสูงเนาะอืม แล้วก็มาตรฐานก็โอเค ที่มาตรฐานหลุดไปหน่อยหนึ่งตอนนั้นคือเอาอีหากทางเข้าไปในวงนั่นแหละเสียหายเลยเออวงเสียงอีสานแบบ คือมาตรฐานเขาสูงมากอะแล้วไปเอานักร้องเสียงไหลเสียงหลงเข้าไปไปยกย่องอย่างนี้มันก็ดูดู เอฟ ซี เขาก็ไม่เอาไง อืม ก็ เป็นบทเรียนราคาแพงของคุณแม่เบิร์ดจิริตอยู่ อืม ทีนี้ก็มีกลุ่มที่ไปด่า <laughs> ก็ไปด่า ว่าใจดำใจร้ายใจดำปลดศิลปิน กลางอากาศ มันบ่แม่นว่าปลดกลางอากาศหรอก ที่อื่นเขาก็เขาก็ทำแบบนี้นะ แม่ว่าหลายๆวงเขาก็ปลดก็ไม่เห็นมีใครไปดราม่าเขาแต่พอเวลาเจ้ทำอะไรแล้วก็ อย่างว่าแหละสนเนี่ยเป็นวงที่กระแสเข้ามาอันดับหนึ่งไง สังคมก็จับตามองแล้วก็ เอฟ ซี เขาก็แน่นหนา เออ เอฟ ซี สนนี่คือเขาแบบว่า เขาพร้อมนะเขาพร้อมชนแล้วก็พร้อมปกป้อง วงที่เขารัก นะคะ แล้วก็ ในเมื่อ คือทุกคนเขาก็มี เอฟ ซี ศิลปินต่างๆ เพิ่นก็มี เอฟ ซี เป็นส่วนตัวใช่ไหมคะอ่าเขาก็ย่อมไม่พอใจเป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่า ไม่เชื่อว่า เอฟ ซี จริงๆคงจะเสียใจไม่ไม่เท่าไหร่หรอกแม่ว่า น่าจะเป็นพวกสายปั่นสายเสี่ยมซะมากกว่า ถ้า เอฟ ซี จริงๆอ่ะ เพราะว่าผู้บริหารกับ ศิลปินเนี่ยเพิ่นเข้าใจกันเพิ่นเพิ่นจากกันด้วยดี คือเคลียร์กันคือเขาบ่ได้เครียดได้ขมให้กันนี่สิไหมคะเออแต่ทีนี้ปัญหาอยู่ที่ เอฟ ซี บางคน เอฟ ซี จริงๆแม่ว่าเขาเข้าใจ แต่ถ้า เอฟ ซี ที่ไม่เข้าใจน่าจะเป็น F ไม่ใช่ เอฟ ซี แท้ๆหรอกอาจจะมีบ้าง เอฟ ซี แท้ๆก็อาจจะอาจจะโมโหบ้าง แต่ก็คงไม่ถึงกับ ด่าเจ้มั้งคะ <laughs> ใช่ไหมคะ เพราะว่า ไม่มี เก่าไม่ไปใหม่ก็ไม่ได้มา มันก็สลับสับเปลี่ยนกันไปเป็นอย่างนี้ทุกวงค่ะ หมอลำเขาก็เป็นซี่ละ ไม่มองนี่ไปเก้ามองพุ่นเอ้ยเก้ามองพุ่นก็มาคืนมองนี่ก็จะรับสับเปลี่ยนกันไป ทุกคนก็ไปตามดวง อืม บางทีอยู่ตรงนี้มันก็อาจจะไม่ดัง แต่ถ้าเราเปลี่ยนไปที่อื่นเราอาจจะดังกว่าอยู่ที่เดิมก็ได้มันมันต้องมองเป็นบวกนะแม่ว่านะ เราต้องมองบวก เราอย่าไปมองลบ เออบางที่ก็มองนี่อาจจะไม่ใช่จุดที่ใช่ที่สุดก็เป็นได้ อ่าเราก็เท่ากับว่าอาจจะเป็นโชคชะตาล่ะ อืม มันก็ขึ้นอยู่กับดวง ถ้าดวงเราจะดี และดวงเราจะได้อยู่ ยังไงมันก็ได้อยู่ แต่ถือว่ามันหมดวาสนาต่อกัน บางคนพบกันเพราะวาสนาจากลา นั่นคือเราสิ้นวาสนาต่อกัน ถ้าสิ้นวาสนาต่อกันดึงจังใดก็บ่อยู่เด้อพี่น้องเด้อ เออคิดจังซี่สาว่า เอฟ ซี ก็ได้บ่ต้องไปคิดมากค่ะ เออ จากกัน จากกันก็คือสิ้นวาสนาเฮา พ้อกันแค่นั้น แล้วก็ต่างคนต่างไปต่างคนต่างทำมาหากินกับบ่สาดโคนใส่กัน ก็ดีนะแม่ว่า มันก็ดี อืม และอีกอย่างหนึ่งก็ มันก็มีข่าวออกมาเรื่อยๆว่าเอ่อดื่มเมาโน่นนี่นั่น เอ่อไม่สวดมนต์อ่าแล้วก็อะไรอีกอ่ะ อ่าประมาณนี้ล่ะเขาก็ ถ้าจะบอกว่าไม่บอกล่วงหน้าไม่เตือนเลยเออไม่อยู่ๆก็ออกฟ้าผ่าแบบนี้ไอ้ไอ้ไปไปเปิดประเด็นไอ้แบบ ใส่หัวข้อว่าอ่าปลดผ้าฝ่าสิกับฟ้าผ่าสิกับแม่ก็ว่ามันก็ก็แรงไปนิดนึงเขาไม่ได้ปลดผ้าฝ่าฝ้าผ่าเลยค่ะเขาก็เตือนมาแล้วว่า มีบางคนที่ไม่ได้ไปต่อเขาก็เกินมาเลยเด้ อืมอาจจะมีบางคนไม่ได้ไปต่อเพื่อนก็เกินมาขนาดว่าเกินแล้วทั่วยังลง <laughs> เออนะคะก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราเจอกันในไลฟ์สดนะคะแม่หญิงก็ อ่าก็ไปฟังผู้บริหารเพิ่นเว้าเพิ่นก็ โอ้ยข่อยผิดอีหยังว่าซั่นว่าเออ <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายละคนไปก็เป็นกำลังใจให้คนอยู่ก็เป็นกำลังใจทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คือโชคชะตาซะอย่าไปคิดมาก อืมบ่มีหยังเป็นแก่นสาร มีพบก็มีจาก ไม่จากเป็นก็จากตายแต่อย่างน้อยก็จากกันที่ยังมีลมหายใจกันยังคิดฮอดคิดถึงเบิ้งคลิปเบิ้งหยังกัน เดี๋ยวนี้มันดีกว่าสมัยก่อน แต่สมัยก่อนนี่เหมือนพ่อแม่หญิงนี่ตายแล้วก็ไม่มีลูกไม่มีอะไรเลย จำหน้าพ่อไม่ได้นะ ได้จำได้เลือนลาง <laughs> โอเค ทุกคนแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ